โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาสอนโหลด WarZ แบบละเอียดละเอียดเลยนะ ก็ให้เราเข้าไปหาเซิร์ฟที่เราจะเล่นอะ ไปที่กลุ่มนะครับ ไม่ก็ลิงก์โหลดอะไรสักอย่างอะที่อยู่ตามปักหมุดอะไรอย่างงี้ อะไรผมจะมาสอนโหลด warz-U เข้าไปตรงแนะนำนะครับ เดี๋ยวนี้มันจะขึ้นแนะนำนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นชื่อว่าประกาศนะครับ ให้เราเข้าไปตรงแนะนำ แล้วไปหาตัวที่แบบว่าตัวโหลดล่าสุดอะ เขาจะทิ้งไว้ให้ตรงปักหมุดนี่แหละ นี่คือตัวโหลดล่าสุดนะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วมันไม่ขึ้นลิงก์แบบนี้ ให้ใส่อีเมลก่อนนะครับ ให้ไปใส่อีเมลตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ให้ แล้วก็กดโหลดไปเลย แบบนี้ อันนี้ผมโหลดแล้วนะ โอเค ถ้าโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นตรงนี้แหละ ไม่ก็มันจะไปขึ้นตรงไดนะครับ แบบนึงขอการนี้ก่อน ไม่รู้จะกลัวหาอะไรกูนอนอยู่ข้างปืน เอาเหี้ยก็เอามาเลยกู แบบนึงเนาะ
เก็บคูปองเยอะจนท่วมตัว แต่ใช้
ลองโหลดเสียงเพลงกัน แล้วพอโหลดเสร็จนะครับ มันจะอยู่ตรงดาวน์โหลด เนี่ย มันจะไปขึ้นเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับ ขึ้นเป็นไฟล์อย่างนี้เลย ให้เรากดเข้าไปนะครับ โอเค นี่คือต่อไปเราจะทำการแตกไฟล์นะครับ ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์นะครับ ไว้ในไดรฟ์ C นะครับ แนะนำนะครับ ไดรฟ์ C นะ โอเค อันนี้ลบไปก่อน มันจะเป็นไดรฟ์ว่างๆนี้เลย ให้เราก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ ติดตั้งเข้าไป ไดรฟ์ C WarZ นะครับ ที่เราทำไดรฟ์ไว้นะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เราจะได้ไดรฟ์มาอย่างนี้ สอง สาม สี่ โอเค อันนี้คือ คนที่โหลดเสร็จ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือผมโหลดตัวแก้มานะ อันนั้นคือตัวแก้นะครับที่ผมเข้าเกมไม่ได้ นี่คือตัวเต็มนะครับ แล้วก็ คนที่เข้าไม่ได้นะครับ ที่มันเป็นไฟล์ตัว ยกตัวอย่างแล้วกัน มันจะเป็นไฟล์ตัว 1.3 นะครับ ที่เข้าไม่ได้กันนะ แต่ตอนนี้ตัวเกมมันอัพไปถึง 1.6 แล้ว ให้เราโหลดตัวแก้มานะครับ โหลดตัวแก้ก็คือตัวนี้แหละ ตัวแก้ผมจะทิ้งไว้ให้ในกลุ่มเหมือนกัน พอโหลดมาเสร็จให้เราไป ตรงไฟล์ที่ไอตัวที่เราเข้าไม่เชื่อ launcher ที่เข้าไม่ได้นะครับ ที่เป็น 1.3 อ่ะ ให้เราลบทิ้งไปเลย แล้วก็คัดลอก ตัวนี้ไม่ใส่ แบบคุมมาหมดเลยนะ มีไฟล์กี่อันคุมมาหมดเลย แล้วก็ไปใส่ เอาไปทับใส่ แต่ต้องลบตัว 1.3 ออกก่อนนะ แล้วก็ทับไปนะครับ อันนี้ก็จะเข้าเกมได้แล้วเรียบร้อย